อิหยังครับพานั่งครับคือ
ผ้าขี้ริ้วครับผม
ดำๆครับผ้าขี้ริ้ว้โอ้ย
โอ ครับผม เนื้อจุครับเนื้อขาครับโอ้แบบก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เสือร้องไห้ครับเป็นนักคือไห้ครับ
เสือห้องไห้อีก
เสือ
บ่ฮู้คือกันครับ
มันยำบ่ขาด
มันเมาหลายเลยไห้ครับ
เมา
ครับ อันนี้ครับ
เบ
โอ้ยตับหวานครับผมตับหวานเลย
ย ที่เด็ดเลยครับ
คาเทน่าครับคาเทน่า
ยังครับนี่ คันไถนาก็มี
แต่ว่าอยู่หน้าบอเลยครับอยู่บ้านคาเทน่าครับ
บ่ครับโอ
อันนี้ครับ
้
ดอกจอครับ
ดอกจอกอีกโอ้
โอ้โหโอ้โหครับบางบ้างเรียกกันด้วยเลยครับพ่อพี่น้อง
ยปวดครับ
นะครับผม้
โอ พี่น้องครับ
เริ่มทำการแสดงนะครับบัน
อันนี้ก็เลือดครับเมื่อนี้กินอาหารสิงโตครับพี่น้อง พูดครับอันนี้สิเฮ็ดก้อยครับสิลาบ ครับก้อย
ซอยเสือก่อนนะครับแรงเนาะบุกคนแก้วนะครับคนแก้วนะคนเจาะเซฟบางแก้วพอสุรสอยู่บ่
ง่าย
นี่ก็แจ่วครับ แจ่วสูตรไหหลำอีกแล้วครับ
บ่เสียบ่เงินครับ
เอาตัก
ตั้งอย่าง
เอาลาบ
บ่ได้เฮ็ดอยู่
ลาบมันเฮ็ด
เอาก็เฮ็ดเดียวเนาะ
คือแซ่บโพดเลยครับ
ซอยจุก่อน
โอ้ย
โอ้ยมัน 40กว่านาทีแล้วนี่
เลย
ที่ว่าเฮ็ด
ไปสิเป็นยังเย็นสวยสิเป็นยังลูกไง
เป็น
โอ้ย
แบบแซ่บครับแบบแซ่บ
เสียว่าไงครับ ลงจานบ่ครับลงจานบ่
ทำเป็นตู้บ่แม่
ลงนะครับลงใส่กระลงครับ
ลงนี่ครับโอ้เด็ดครับโอ้เสือครับเสือ
เอาลูกชายชิมมึงกันนะ
ส่วนยังไม่ได้เกี่ยวคนหรือเปล่า
คนเลยครับ แบบดีครับ
ต่อไปสิซอยตับต่อนะครับ
มึง
หากินตับ
หัว
มึงมันจอรอไหมพ่อสุรสคือ
ใส่
ผมบ่ ถือว่าจุได้ยังไง
สาม
บูครับ
อันน่ะอันนั้นมันโตโหดเออ
ยังครับเสือบ่ครับ
ซ้ำ
ครับเสือต่อไปตับครับผม
กับสามส่วนซ่าบุญนั่นน่ะ
เดี๋ยว
บอกพี่น้องครับโอ
ลองกันนะครั้บ
ยตับหวานครับ นัวบ่ครับแก้ว
ยำมะขาครับ
มาบ่นะ โอ้ตับหวานครับผมพี่น้องเบิ่งผักเลยครับครับครับ
โอ้ย
เพื่อน
เออ
เห็นไหมครับแซ่บครับไส้ผมครับ โอ้กัดขาผักครับอีกครับสุดยอดเลย
เจ้าน้อยก็สิไปลงน้องนะครับ โอ้ยมื้อนี้
ก้อยกับปอมครับ
วันอาทิตย์อีก
รัดหัวหามอยู่วะ
บ่แม่นดอก
นะครับ
แซ่บป่ะครับแก้ว
เฮ็ดจังไดครับ
ลองมันเถอะละ
แจ่วแซ่บครับ
โอ้ยผักกินหนูก็ใหญ่ครับแบบเยอะครับเอาไปหนานะครับเนาะ
ครับ สีกเลยบ่ครับ
ตีโอ้ยหมดครับ เป็นแผ่นเลยนะครับ
ใช่ครับมือเฮ็ดจังไดครับบัด้
โอ ยตับครับตับหวานครับ สองตับได้ป่ะครับ
ได้ครับ
พะโล้นะครับโลมาครับโอ้้ยผักครับโอ้ไม่ออกพักให้ครับห่อพักอีก
เอ ย
โอ้จังหน่อยใส่เสือแล้วไหมครับ
โอ้ย
ปาดมันสิหักเลยครับ
เฮ็ดใส่ยาเลย พริกงวยบ่ครับ
มันสิหักเลยครับ
พริกงวยครับ
กินเอาไป
หัวบัวครับผม
ปอบ
พันบัวไหนนะครับคำใหญ่โพดครับ
งงอยู่วะ
มันสิหักออกครับพี่น้อง
คำบักใหญ่นะครับป้ามาไปดีเลยครับ
หากว่า
เดี๋ยว
เฮ็ดจังไดครับบัด
จะบ่ได้ครับ
จ้ำบ่ครับ
โอ้ยพันบ่ได้ครับเบาแล้วครับผมพี่น้อง
สดเลยบ่ครับ
โอ้ยมันเป็นตอนเท่าหรอกว่า
โอ
โอ้ย
้ย
ห่างออกมาแล้ว
ห้ามฮากออกมาแล้วครับ โอ้ครับ สุดยอดครับ แซ่บหลายครับ มะเขือยัดเข้าไปอีกครับ โอ้ย ยังอีกครับ
เยี่ยมด้วยครับ
ที่เด็ดครับ
ได้อยู่
กินแล้วแข็งอยู่บนขึ้นครับ
ครับ
เนี่ยอย่าตกเตียงครับ
ครับ
บ่ได้เมาคนเดียว เมาเหล้าครับ
โอ้ย